เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะ Objective ของเราก็คือ reach population milestone ที่ town ขณะนี้ population ของเรา ต้องให้ได้ 90 นะ ถึงจะเป็น town ตอนนี้มี 84 ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะเล่นให้ถึง town นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ สกิปอีกทีนะจ๊ะ เย้ ในที่สุดก็ Milestone Reach แล้วเป็น town แล้วจ้ะ ก็ได้รีสอร์ทมานะก็คือได้ตังค์มา400 แล้วก็ได้โรงพยาบาลนะ Hospital มี Puppet Show แบบว่าโชว์หุ่นมืออะไรอย่างนี้ Large Chicken Coop ก็คือเล้าไก่อันใหญ่ อันนี้ก็คือเล้าหมูนะ มีอะไรอีก Iron Quarry Blacksmith Blacksmith ทำอาวุธ อาวุธก็น่าจะได้มาจาก Iron นะ เยี่ยม ดีงาม เคลมจ้ะ ต่อไปเราก็ต้อง build a hospital แล้วก็ cure five sick fablings ก็คือรักษาคนในหมู่บ้านเรา5ท่านด้วยกันนะจ๊ะ และคือตอนสร้างไม่คิดไงว่าคนจะไม่ชอบตรงนี้ <laughs> ไม่ได้สังเกตย้ายไม่ได้ด้วย เอาจริงอะขุดๆไปอะนะ เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอง เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง มีโรงงานไว้ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะ อยู่ๆกันไปก่อนกันนะจ๊ะ แก๊งคอมมอนเนอร์ <laughs> อย่าได้แคร์บอกเลยอย่าได้แคร์ เดี๋ยวเราต้องสร้างโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลอยู่ไหนเอ่ย Essential ใน Hospital ต้องจ้าง3 Commoner นะ แล้วก็บวก 5 Desirability to area มันหันด้านไหนอ่ะอ๋อหันด้านนี้ ตรงนี้ก็พอดี พอดี เนี่ยจะได้ไปลบล้างกับอันนี้ได้ <laughs> คนไม่อยากอยู่ใกล้เหมืองเหล็กนะ จัดไปจ้ะ ทุกอย่างเด้งมาหมด เต็มไปหมด เดี๋ยวดูซิ Fisherman Hut เอาไป2ก่อน คอนโด คอนโดไม่มีคนทำงานแล้ว Town Shop ไม่มีเหมือนกัน อ๋อนี่ไง Commoner ยังไม่ได้นะ อ๋อ อ๋อ วันนี้คนเต็ม เอา Commoner มาก่อน เพราะว่าจะใส่ให้กับ Town Shop อันนี้ ใช่แล้ว ได้1ท่าน อีกท่านหนึ่งก็ work ในคอนโดไปจ้ะ ไหนดูซิ Town Shop เราขายปลา โอเค อีกอันอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ขายไข่ยังขายไม่ได้นะ งั้นขายขนมปังไปก่อนแล้วกัน โอเค Sewer Drain ต้องสร้างบนถนนด้วยนะ โอเค Silver Drain ได้นี้ก็พอดีเป๊ะ เจ็บมาก โอเค World Event มาอีกแล้ว สเปน 120 นะ จะได้ พีเซน 2 ท่าน ที่จริงอะยังไม่ต้องก็ได้เพราะเดี๋ยวมันก็มานะ วนไปวนไปก็ บอกว่า decline ไป decline ก็คือปฏิเสธไปซะ สมาชิกขุดกระหินกันใหญ่ ไม่ต้องสงสัยนะทำไมมันเร็วมาก อ๋อพอดีกดเร่งความเร็วนะ คูณ3ไปเลยจ้ะ ไม่ทันแล้วจริงๆ จาก part ที่แล้วนะคะ ตอนนั้นเบเกอรี่ยังไม่เสร็จตอนนี้ สมบูรณ์ค่ะ นี่แม่สาวนวดแป้ง อาจุมมา นวดแป้งนะ นมไม่กระดิกเลยอะ <laughs> คราวนี้เราจะมีขนมปังให้กินกันแล้วเด้อ windmill ผลิตแป้ง เหมือนกับว่าวัตถุดิบจะเริ่มร่อยหรอแล้วนะ เร่งให้ช้าลงก่อน สร้างฟาร์มเพิ่มดีกว่า ฟาร์ม vegetables ตอนแรกปลูกฟักทองไปแล้ว อันนี้มี บีทรูท กะหล่ำดอก แครอท เอา กะหล่ำดอกแล้วกัน มันได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะ 40 อ๋อ นี่มันเต็มแล้วอะ งั้น destroy ไปก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> Visitor โอเค เดี๋ยวสร้างใหม่ สร้างใหม่ เอาผักนี่แหละ อันนี้เหมือนเดิม ครอบคลุม ได้อีกเหรอ อ๋อ ได้อีก3แปลง ซบ 40 พอดีนะ บิวเลยดีไหม ไม้ไม่พอ บิวเลยเราต้องมีของกินเยอะๆนะ ว่าแต่เดี๋ยวตัดไม้ อ๋อ เดี๋ยวที่ตัดไม้ก็จะไม่พอแล้วนี่นา เราก็ควรจะย้ายเนาะ ไอ้ละครับ เริ่มกิจการใหญ่ ปิดตัวไปก่อน แล้วก็เอา Forester ออกไป
Oh no, I really like that building.
ก็ relocate ไม่ได้เหมือนเดิมหรอ ทำไม ไม่เป็นไร สร้างใหม่ก็ได้ สรุปว่าสร้างใหม่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจ้ะ ย้ายมาแถวนี้ดีกว่า เพราะว่ามัน ตรงนั้นมันแบบที่ชาวบ้านอะนะ ที่ชาวบ้านทำอาหารกิน เออ ตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยว เหมาะสม เหมาะสม หรือด้านนี้เหรอ ตรงนี้แหละ ไป บิว demolish ไปก่อน โทษที <laughs> เขาเสียทรัพยากรเลย เดี๋ยวนะ เอาไป เอาใหม่ อย่าคิดมากนะ เรารวยอยู่หรือเปล่า ให้มันดูดีหน่อย ได้อีกประมาณ โอเค กำลังสวยอยู่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะ <laughs> เอาใหม่นะจ๊ะ อันนี้ โอเค คนไม่ยิ้ม ไม่เป็นไร เราไม่แคร์ เราต้องเอาตรงนี้ขุดให้หมดให้ได้ World Event มาอีกแล้ว Spirit of Forest ก็คือ ออปชันที่ให้เลือกเนี่ยแบบ น่ากลัวมาก คือถ้าเราไม่ให้ 5 nobility นะ nobility คืออันนี้ อันไหน อันนี้ ก็จะบอกว่าอีกอันก็จะคือ Angered Woods ก็คือป่าที่เกี้ยวกาดนะ เขาใช้คำว่าเกี้ยวกาดแล้วน่ารักดี การปลูกต้นไม้เนี่ยจะ เอฟเฟกต์ 6 วันในการโตนะ ก็ต้องอันนี้แหละ เพราะเราไม่อยากเสีย nobility เริ่มร่อยหรอแล้ว มีคนทำงานไกลหนึ่งท่าน ฉะนั้นเราจะหางานให้ใหม่ ไกลนิดนึง อันนี้ได้อยู่1คน โอเค อันนี้ไม่มีใครว่างแล้ว ทุกคนไม่ว่างแล้วอะ สร้างบ้านเพิ่มดีกว่า ยังไงเราก็ต้องการคนงานอยู่ดี ฉันสร้างผิดอัน <laughs> มองเป็นบ้านได้ไงงง อันนี้ ที่ใหญ่จัดๆ ก็ว่าทำไมแปลกๆอะกดผิดกดถูกอะนะ โห ทำงานไกลหมดเลยแฮะ ไม่เป็นไรทำไปก่อนแล้วกันนะ ไอรอนใช่ไหม ไอรอน เก็บในนี้ด้วยเหมือนเดิม เพิ่มเติม โรงพยาบาลสร้างเสร็จยังยังไม่เสร็จอีกเหรอ นานมาก เร่งเวลาดีกว่า เร่งเวลาก็ดีกว่าจ้ะ เกมนี้มันต้องแบบ ไม่เร่งไม่ได้จริงๆอะ โรงงานถ่านมี2อยากสร้างโรงงานถ่านเพิ่มคนเริ่มเยอะ โรงงานถ่านนะ coal maker โคโอเค พอดีเลย จะได้แบบตัดไม้เสร็จก็มาทำถ่านตรงนี้ รับชาวบ้านดีกว่า โอเค รับได้เหมือนแค่ครั้งละ2เองเนาะ Town shop ไม่มี worker แล้วจ้ะ อ่ะ เอา iron miner มาคนหนึ่งแล้วก็ ยัดใครสักคนเข้าไป โอ้ไม่ทำ grape juice ได้ด้วยเหรอ น้ำองุ่น องุ่น อันนี้อะไรอะ พวกขนมหวานเนาะ หน้าตาเหมือนคัพเค้กเลย ใกล้จะถึงความจริงแล้วขาด Stone Brick อัปเกรดถนนดีกว่า ตังค์เริ่มเยอะแล้ว World Event อันใหม่นะ เขาบอกว่ายังไงเราก็ต้องช่วยนะ อันแรกก็คือเราต้อง spend 150 จ่ายไป เพื่อแบบเหมือนแก้ปัญหา ใช้เงินแก้ปัญหานั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือเราก็ spend 5 nobility อีกแหละ ไอ้ nobility นี่อะไรก็ได้ขนาดอะไรไม่รู้เนี่ย ส่วนอีกอันก็คือถ้าเราแบบ ignore problem นะ ก็คือถ้าเราไม่สนใจปัญหาเนี่ย ไอ้พวกพืชผลผลิตการโตของเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะตายได้ใน 80% นะเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราใช้เงินแก้ปัญหา จัดไป เพราะเราไม่อยากให้พืชผลผลิตเราตาย เราก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาไปด้วยปกติแล้วเรารวยมาก เราสวยและรวยมากค่ะ เงินในภาษาเกาหลีเรียก โทน โทน หรือจะทนก็ได้ ทน แปลว่าเงิน Money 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 in the rich man world โทน ตอนนี้เราเริ่มจะมีความเป็นหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น ดูจากสภาพ ทั้งทาวน์เฮาส์ ทั้ง แก๊งตกปลาทั้งหลายแหล่ ตกกันจนแบบปลาหมดบ่อ เอาอย่างงี้ดีกว่า เราสร้าง อะไรเพิ่มอีกได้ไหมนะ อุ๊ย
Guy must save a fortune on lenses. How can you tell if he's winking?
ใคร คุณเป็นใครคะ อีริกวันอายอะ อีริกตาเดียว มันเป็น encounter เราต้องใช้ฮีโร่ในการ ไปสู้กับเขา รอไปก่อนนะ เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัว คือนี่หวังไว้ว่าจะจบให้ได้แบบ Noble เลยนะ ตอนนี้เรามี Peasants Commoners Nobles ราคา Nobles ไม่รู้ต้องสร้างไปอีกนานแค่ไหนกว่าจะถึง Nobles นะ คือเกมเนี้ยอย่างที่บอกคือมันใช้เวลานานมาก กว่าจะก่อร่างสร้างตัวแต่ละที ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง หลักๆเลยก็คือเน้นความเป็น ความกิน ยังไงนะ <laughs> ความกินอยู่ของประชาชนแค่นั้นเอง อ้าว นี่ไง Hospital ไหนช้าๆหน่อย มาแล้ว ถนนแคบมากบอกเลย ถนนหน้าโรงพยาบาล ไหนดูสิ เนี่ยไม่เร่งนะ นี่กดเบอร์1นะจ๊ะ มาไหม มาไหม รอลุ้นนะ อาจุมะกับอาโจชินี่แบบแข่งขันมากเลย สร้างกันอยู่2หน่อ โรงพยาบาลของเรา เสร็จเรียบร้อยจ้ะ Hospital Hospital มีลานตรงนี้ด้วยนะ เล็กๆน่ารักสุดๆ Hospital หรือโรงพยาบาลในภาษาเกาหลี เรียกว่า พยอง พยอง วอน ยอง พยอง ออ่าง อ่ะ วอน แปลว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital โรงพยาบาล พยอง วอน นะ ไม่ใช่พยองนะ พยอง พยอง พยองวอน เสียงแบบ หลบๆนิดนึง พยองวอน เสร็จแล้ว ก็ต้องมีคนทำงาน โอเคนะ ยิ้ม ยิ้มแล้วจ้ะ ไม่มี available นะ เดี๋ยวดูสิ พอคนเริ่มเยอะต้องมานั่งกด overview เมนูทุกทีนะ เพราะจำไม่ได้ ก็ได้แต่รอ Commoner เรารับได้ 22 ท่านนะ ตอนนี้เรามี 15 เนี่ยเขามีเขียนเนี่ย -10 ความน่าอยู่นะ จาก Iron Quarry แต่ไม่เป็นไรเราทุกอย่างเราดี เรามีอย่างอื่นเต็มไปหมด จริงๆมันก็ควรจะมีโซนบ้านอีกสักนิดนึงนะ จะได้แบบใกล้ที่ทำงานทั้งสองฝั่งอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมาดูสิ เกิดทำทางนี้ทางมันไม่ตรงกันเลย <laughs> ไม่ตรงกันเลยจ้ะ ตรงทางนี้แล้วกัน โอเค บ้านงั้นเหรอ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยากอยู่ สรุปนะ ส่วนใหญ่คือไม่อยากอยู่แถวนี้เลย สักคน ขอบคุณค่ะ อยากอยู่แค่ตรงนี้เองอะ <laughs> ซึ่งที่มันน้อยมาก เพื่อน เศร้าจัง ใส่ลงมาปลูกผักปลูกอะไรอย่างงี้
Oh, looks like a Fabling has gotten sick. Surely there is some sort of building that can help the poor thing. Hint, hint.
เมื่อกี้เขาบอกว่ามี ประชาชนป่วย เราก็ได้ workers มาเพิ่ม ตอนนี้ unemployed เราเยอะอยู่นะ ใช่ไหม ดูจากตรงนี้ unemployed 4 unemployed คือคนว่างงานมีอยู่ 4 ท่าน อันนี้ไม่เสร็จอีกเหรอ ฟาร์มเนี่ย โอ้โห พูดถึงก็เสร็จปั๊บเลยจ้ะ นี่แหละ เดี๋ยวเราให้3หน่อมาอยู่ในนี้แทน โอเค ยังไงก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มมานะ บอกเลย เพราะที่ทำงานไกลมาก ประเด็น ไม่มีใครอยากอยู่แถวนี้เลย ปวดตับ สุดท้ายเราก็จะเป็นอาศัยอยู่ร่วมกัน แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร เราขยายต่อตรงนี้เหรอ ถ้าจะขยาย คอส 200 แล้วก็จะได้ทั้ง small stone deposit แล้วก็ได้ทั้ง ไอ้เล้าหมูด้วยนะ ก็น่าสนใจ แล้วถ้าแถวนี้ แถวนี้ก็คือได้ปลา ได้ต้นไม้ แต่เหมือนจะเห็นมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้เลยอะ ไหน โอ้โอ้ <laughs> มันต้องกลับไปที่เดิมด้วยนะ อ๋อเห็ด <laughs> ตกใจนึกว่าหมูว่าทำไมมันเหมือนหน้าตาเหมือนหมู มองไกลๆ มีโบอีเวนต์มา ให้ของ แลกไข่ discount เขาลดไป 19% นะ หรือเราจะไม่เอาก็ได้มันไม่เป็นอะไร เราไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว ได้ไข่มา 66 นะ ไข่งั้นเหรอ ไข่ ย่างก่อนก็ได้ประชาชนกินผักไปก่อนแล้ว อยากเก็บ ไอรอนไว้ก่อน ไปทำอย่างอื่น เมื่อไหร่เราจะมี เอมบาสซี่ จะได้แบบค้าขายได้ง่ายขึ้นนะ ต้องไป big town ก่อน big town อ๋อ ก็อันต่อไปก็คือ 120 คน ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างบ้านนะ ก็ต้องตรงนี้แหละ ยังไงก็ต้องซื้อว่ะ บอกไม่ถูก ซื้อฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็ได้นะ คนจะได้มาทำงานข้างบน และเริ่มเลือกไม่ถูกละอะ ก็คือเราก็เน้นตกปลาเลยไปก่อนนะแถวนี้ เอาตรงนี้แหละ โอเค อ่ะ ซื้อ territory เพิ่มอันหนึ่งแหละ เราก็จะทำการ สร้างบ้าน เอาดูที่ตกปลาก่อนดีกว่า ที่ตกปลา ว่าตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ก็ได้เหรอ ไม่เดินล่วงกันเหรอ แปลกมากว่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ทางเข้ามันแบบตกน้ำไปแล้วอะ คือตรงนี้มันโอเคนะ ทำได้ก็ลองดีกว่า แต่ทางมันก็แบบ ได้จริงเหรอ เขาว่าได้ก็ได้แหละ คอมมอนเนอร์ เอาขอพรีเซนต์ดีกว่า เพราะเหมือน จะขาดอะไรไป กดผิดอีกแล้ว <laughs> Hospital Macro Maker โอเค ได้หนึ่งท่าน ทวน ทำบ้านใช่ไหม บ้าน คนก็ต้องมาอยู่ฝั่งนี้แทน โคตรประหยัดเลยอะ <laughs> เราทำทางเดินรอบหาดนะ ทำ บ้านแถวนี้ ไม่มีบ่อน้ำ บ่อน้ำของข้าพเจ้า Essential บ่อน้ำ ตรงนี้โคตรจะครอบคลุม <laughs> คือแบบวางแบบไม่คิดเลยเลยนะตอนเนี้ย กดผิดอีกแล้ว อันนี้ ถ้าบ่อน้ำมันอยู่ตรงนี้ โอเค I see รู้สึกจะเริ่มเห็นแวว บิวไปสักหลังหนึ่งก่อนแล้วกัน การย้ายสัมมโนครัว นี่จะรักษาครบแล้วนี่ ไหนแอบดูพยองวอนของเราหน่อยสิ พยองวอน เขาก็ทำงานได้ดีอยู่นะ อยู่แค่2คนเนี่ย ก็ถือว่าโอเค โอเคเลย Happiness ดีคือแบบค่อนข้างไปแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้ามเส้นมานิดนึงอะ <laughs> 65 โอ้โห ดูกระหล่ำดอก มาเป็นแบบ ดอกเห็ด ตอนนี้ไม้เหมือนกับจะขาดแคลนนะ ไม้ค่อนข้างขาดแคลน อ๋อ อันนี้ healer ของเรา quest นี้จบแล้ว แล้วไม่มีอะไรขึ้นแล้วเหรอ?